มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะกับนักร้องสาวอย่างจันจินั่นเองที่ล่าสุดเธอก็บอกค่ะว่าไม่แคร์นะคะแฟนคลับชาวจีนที่รุมแอนตี้กันอย่างหนักเลยละค่ะ เป็นข่าวกับคนดังทั้งทีนะคะเลยมีปัญหาเรื่องแฟนคลับเป็นของแถมค่ะล่าสุดนักร้องสาวจันจิจันจิราแห่งวงไกอานะคะที่กำลังคว้าหัวใจมาริโอก็ถูกโจมตีอย่างหนักจากแฟนคลับชาวจีนค่ะจนมีคำขู่ว่าจะส่งคนมาดักทำร้ายเลยทีเดียวเบื้องต้นสาวคนสวยนะคะยังตั้งรับไม่ทันกับปัญหานี้ค่ะแต่ก็ปฏิเสธกับสื่อแบบสวยๆนะคะว่าไม่น่าจะต้องระวังอะไรเพราะคงไม่มีใครมาทำร้ายเราจริงๆหรอกค่ะ
เครื่องเนี่ยก็ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับลักษณะของห้อง
อุ้ยตอนแรกตกใจค่ะ ตกใจเพราะว่าเขาส่งมาเป็น 10 10 10 10 อันเลยในอินสตาแกรมรูปหนึ่งแต่ว่าเราก็นั่งลบดีกว่าเดี๋ยวคนมาดูแล้วแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ซีเรียส มันน่าจะเป็นแค่เหมือนเขาโกรธเบาๆเขาก็เลยแบบว่า ก็เลยพิมพ์มาหาแบบว่า เขาจะมาทำร้ายเราอะไรเงี้ยแต่เราไม่ซีเรียสค่ะมันเป็นเรื่องตลกดีมากกว่า มันก็เป็นได้แค่แบบว่าพิมพ์มาหาเราแต่ว่าเอาจริงๆก็คงไม่มาทำเราจริงๆหรอกค่ะ ระวังตัวมากขึ้นไหมเราก็ระวังตัว ในการ พิมพ์อะไรลงไปในอินสตาแกรมมากกว่า คือเราจะไม่โจมตีกลับซะมากกว่าค่ะก็ถ้าเขาสบายใจที่จะพิมพ์เราก็ปล่อยเขาไป โอ๊ยไม่ต้องระแวงเลย เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ต้องระวัง เพราะว่าอินสตาแกรมก็อาจจะเป็นแค่คนที่พิมพ์มาหา แต่เขาคงไม่มาปะทะเราจังๆอะไรเงี้ยกับพี่โออะคะก็ไม่ได้อะไรค่ะพี่โอเขาก็มันเป็นเรื่องปกติอะค่ะที่
อย่างนี้ทำให้ความ
ก็บอกว่าไม่ต้องซีเรียสค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของแบบว่าจะมีคนทั้งรักทั้งชอบเป็นเรื่องปกติอะค่ะโอ๊ยเราก็ความสัมพันธ์ก็เป็นอย่างที่บอกเป็นพี่น้อง คือมันไม่มีใกล้ขึ้นหรือห่างมากขึ้นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หวังนะครับว่าอย่าให้มีเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยเกิดขึ้นกับจันจิแล้วกันครับ เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด งานนี้นะครับแฟนคลับก็ต้องเห็นใจกันหน่อยครับ
ถึงขั้นทำร้ายเลยทีเดียวน่ากลัวเบาๆ
ครับผมยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับก็ชื่นชอบกันได้แต่อย่าให้ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลย
ค่ะ
เนาะ
ใช่ชื่นชอบใครก็ต้องเป็นกำลังใจให้เนอะอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ครับผม